เมื่อวานผมไปรังสิต เมื่อวานผมไปรังสิต สาวสะกิดอ้าวเหี้ยไปเจอไหมเนี่ย แล้วผมบอกคนเดียวรู้หรอก เมื่อวานผมไปพัทลุง เมื่อวานผมไปพัทลุงสาวเขาบูถามอ้าวนี่พุ่งใช่ไหมเนี่ย พอละพอละเอา
ใจ
เอาแค่หอมปากหอมคอพอ
เอายังไงมึงอ่ะ เดี๋ยวค่อยซ่อมก็ได้
ให้มาก็ซ่อมไปก่อน
เออซ่อมไปก่อน
บอสมาตบมุกสวัสดีครับ เออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เอาไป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 เร็วสวัสดีครับ
เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้เรามาจาก
เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีใหม่
สวัสดีใหม่สวัสดีใหม่
สวัสดีใหม่
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ วันนี้พวกไอ้นะเห็นไหมเห็นไหมนะ ยิ้ม เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
เพลงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
เฮ้ยคอน
โอ้ยเฮีย
I'm here for you ฉันเฮียพวกคุณน่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับกันดิ
บอสมาตบมุกตบมุกหนึ่งสองสาม
แชะแชะ
สวัสดีครับพวกเราชาวคณะ ตึ๊บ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 
เออ
นะหนึ่งสองสามแชร์มาดิ
เออ
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับไอ้ยังเดี๋ยวนี่ไอ้เหี้ยก็ก็ก็ตึ๊บแล้วก็พูดสวัสดีครับพอแล้วก็ตึ๊บตึ๊บแล้วก็
เออ
ตึ๊บสองทีแล้วก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับพวกเราชาวคณะชาวสยันสัญญา สองทีดิโอ้ โอ้บอส ไม่เข้าอ่ะ ไอ้เหี้ย เดินออกแล้ว สวัสดีครับพวกเราชาวคณะสยันสัญญา เออ หนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ ไม่มีสายอะไรสัญญาแล้วเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้างหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ เราชาวคณะ คณะดนตรีบุรีบูชึกชึก มึงก็ดูเนี่ยมึงก็ดูเนี่ย
มันมันไม่เคย
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะไม่เหมือนกันสักรอบไอ้สัตว์
เอาเหมือนเอาเอา เอาสักรอบ
ไอ้เหี้ยมึงเล่นดีเลยไม่เหมือนกันสักรอบไอ้สัส
สวัสดีครับพวกเราชาวคณะดนตรีบุรีบูชึกชึกตึบตึบ เอาไปเดี๋ยวกูหมูพอหมูพอหมูชึกชึกมึงแทบเดียวกันเลย
พ่อมึงเนี่ยคอตกแล้วไหมอ่ะ
เรื่องนะ สวัสดีครับพวกเราชาวคณะโบลีดนตรีบูชึกชึก วันนี้จะมามอบความสนุกให้กับทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้นะบัดนี้ เฮ้ยเอาต้องแบบนี้ อะไรฮะ